สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมา แนะนำวิธีการปลูกแบบเบื้องต้นง่าย ๆ เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เหมือนที่ผมเคยปลูกมาหลาย ๆ สวนแล้วนะครับ ที่ปลูกง่ายที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามว่าต้นแบบเนี้ย ต้นใหญ่อะมีรากขดเปล่าผมจะบอกให้เลยนะครับ ว่ารากขดไม่ได้ทำให้ทุเรียนตายนะครับ แต่การปลูกหรือการดูแลที่ผิดวิธีนะครับนั่นแหละสาเหตุสำคัญครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองการปลูกต้นนี้ให้ดูเลยนะครับก่อนอื่นมาดูสภาพดินที่เราวางก่อนนี่คือปลูกต้นเดียวนะครับ ก็ ใครจะกว้างหนึ่ง นี่ผมยกโคกขึ้นมานิดนึงนะครับ ใครจะกว้าง2 เมตรก็ได้1 เมตรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดีให้กว้างกว่านี้เลยนี่ผมสาธิตการปลูกคร่าวๆให้ดูนะครับ เนี่ยเอา พี่กายเริ่มขุดก่อนเลย ขุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องขุดลึกนะครับ ตรงกลาง ขุดลงไปสักประมาณ คืบไม่ต้องหลุมกว้าง มาดูการขุด มาดูการขุดใกล้ๆครับ เอาลงไปอีกครับเอาลงไปอีกเดี๋ยวเราจะเทียบถุงดู ลงไปอีก มาขุดตรงนี้ด้วย นี่ รออะไรอยู่ขุดไปขุดอีก เดี๋ยวนะครับปึ๊บ โอเคได้แล้วเนี่ยนี่ระดับดินนี้ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ระดับนี้นะครับ เอาพี่ไก่ เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ มา ดูตัวยานะครับ ผมจะใช้ตัวยาเมทาเล็กซินนะครับ เมทาเล็กซินเพื่อป้องกันเชื้อราก่อนนะครับ เนี่ยรากใช้ดีเลย ป้องกันเชื้อราทางดินนะครับรากเน่าโคนเน่าทุเรียนครับบางคนใช้ไตรโคเดอร์มาใช้ปูนขาว ใช้ฟูราดาน แต่ที่แปลงใช้อันนี้นะครับ ชื่อยาสามัญเมทาเล็กซินนะครับ ผมจะใช้1ช้อนชานะครับ ต่อฝักบัว5ลิตรนะครับ ต่อน้ำ5ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูเลย นี่นะครับเมทาเหลือนะครับ ผมจะใส่ประมาณ เอามือเลยก็ได้1ช้อนชานะครับ1ช้อนชา นี่ประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วกวนไม่ให้เข้ากันนะครับ กวนให้เข้ากัน กวนเข้ากันเอาต้นออกก่อนเนี่ยครับ เวลาราดนะครับ1ตารางเมตรนะครับ ผมจะราดหมดเลยนะครับ รออะไรอะราดเลย
ได้เลย
เฮ้ยเราปัดถุงก่อนเลย
ครับ ครับ
นะครับ นี่นะครับนี่นะครับราดให้ทั่วเลยนะครับ จำไว้เลยนะครับ ผมผสม1ช้อนชาต่อ1ฝักบัวนี้ลดได้ประมาณ3หรือ2หลุมนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่แบบนี้ลดได้3หรือ2หลุมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมทาเล็กซินเอา ลงมาเลย นี่ดูการกรีดถุงนะครับจำไว้เลยรากขด ไม่ได้ทำให้ทุเรียนตายมาดูราก เอากรีด เนี่ยครับรากเต็มถุงนี่จะกรีดแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับรากทุเรียนเต็มเอาหงายให้ดูรากหน่อย นี่นะครับ ผมจะใช้วิธี คุยนะครับเพราะดินด้านล่างนะครับเป็นดินที่เสื่อมสภาพนะครับดินที่เสื่อมสภาพรากทุเรียนเขาจะเป็นสีดำแล้วเพราะว่าเวลาเรารดน้ำหรือน้ำขังนะครับ เนี่ยเอาออกให้หมดนะครับ ประมาณ1 นิ้วหรือ2 นิ้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยเอาเนี่ยเจอรากแบบนี้ต้องตัดนะครับตัดเลย ตัด โอเคนี่ดำๆแบบนี้ตัดออกให้หมด นะครับตัดออกให้หมดเลยน้องดูให้หมด เพราะดำเนี่ยมันเสื่อมสภาพ
นั่นที่ผมใส่
เพื่อนแกไว้เพื่อนแกไว้ก่อน
อ้าว
เดี๋ยวเอาไป
นี่ เนี่ย
โอเคนะครับแบบนี้เลยเอาพี่ไก่วางลงไป วางลงไป โอเคนะครับเอากบได้เลยเอาหน้าเอาไปเปิดน้ำนู้นให้ผม เดี๋ยวนี้ กบไปพี่ไก่กบ เปิดน้ำครับ กบเหยียบย่ำดินให้แน่นนะครับเราจะไม่ จำไว้เลยเราจะไม่ ฝังทุเรียนลงไปมิดนะครับเพราะรากทุเรียนจะเป็นรากอากาศนะครับเอาพี่ไก่มาใส่น้ำนี้ นะครับรากทุเรียนจะเป็นรากอากาศนะครับเราจะกบเขาบนนี้ไม่ได้นะครับมันจะหายใจไม่ออกนะครับรากทุเรียนเป็นรากอากาศเยอะแล้วก็โกยออกมา โกยมาให้พอดีตรงนี้นะครับให้เหลือนิดเดียว ครับแล้วก็ย่ำไป เนี่ยทำสูตรที่แปลงก็แบบนี้เลยตั้งลำต้นให้ตรงนะครับ ย่ำให้เขาเหลือประมาณนี้นะครับ
นั่นก็เราใจไม่ขึ้นเวท
เหลือประมาณนี้เพราะว่าถ้าการ
ถ่ายทุ่งนั่นที่ถ่ายทุ่งนั่นที่ข้างๆที่ยังไม่ตัดจะมาที่ถ่ายทุ่ง
กบหมดนะครับเขาจะ หายใจไม่ออกนะครับ
มันสีดำ
พอเขาหายใจไม่ออกเขาก็จะไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ตายนะครับแต่มันไม่โตนะครับ โอเคแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากปลูกเสร็จนะครับเราจะใช้ไมโครฟูวิกนะครับ นี่มาดูเลยไมโครฟูวิกนะครับจะเป็นอะมิโนนะครับช่วยเร่งการแตกรากฝอยนะครับแล้วก็พวกดินเป็นกรดนะครับดินเหนียวมันจะระเบิดหมดเลยตัวเนี้ย ผมจะใช้เทคนิคเหมือนผมปลูกทุเรียนเข่งแบบเนี้ยดูเลย ทุเรียนเข่งผมจะใช้ตัวนี้ราดนะครับ เพื่อเร่งรากฝอยเขาแตกเร็วถ้าทุเรียนรากเดินเมื่อไหร่ยอดเขาจะมาทันทีไม่มียาวิเศษอันไหนนะครับไม่มียาวิเศษอันไหนนะครับที่จะทำให้ทุเรียนสวยในเมื่อรากเขาไม่เดินไม่ได้กินอาหารนะครับ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวแล้วก็ผมก็ใส่ ถ้าขวดใหญ่นี้เราใส่แค่ครึ่งฝา ต่อฝักบัว5 ลิตรลดได้3 ต้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้ก็ ไม่ต้องเต็มฝานะครับ กวนให้ดี เดี๋ยวขอกวนก่อน เนี่ยใช้แค่ครึ่งฝาพอ นะครับนี่ก็สาธิตให้ลูกค้าดูวิธีการปลูก แล้วก็ลดไปเลยพวกนี้นะครับ ลดให้ทั่วไปเลยลากไปตรงไหนเราลดไปตรงนั้นเลย ให้ชุ่มวันแรกที่เราปลูกนะครับน้ำจะต้องเยอะให้ชุ่มนะครับ ลดน้ำแรกๆนี้ลดทุกวันไปเลยครับลดทุกวันนะครับวันฝนตกไม่ต้อง เราก็ดูหน้างานของเราไปเองว่าที่ของท่านความชื้นใต้ดินอยู่เยอะไหมนะครับ อยู่เยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะเราก็วันเว้นวันได้แต่ทั้งนี้นั้นอย่าให้หน้าดินแห้งเลยแรกปลูกนะครับ เอาพี่ไก่แล้วก็
ไอ้นี้น้ำยาพินิจใส่เพื่ออะไรอะพี่
นี่เร่งรากฝอยครับ
อ๋อนี่นะปล่อย
เนี่ยแล้วก็เราปักเลยนะครับตั้งต้นให้ตรงนะครับ ปักอย่าไปปักที่รากนะครับปักข้างๆนะครับ ปักลงข้างๆเอาพี่ไก่เอาเชือกมามัดพี่เอาเชือกแล้วหนูสีฟ้า เนี่ยครับปักเฉียงๆไปนะครับปักเฉียงๆไปอุ๊บนะครับ แล้วก็ดึงต้นเข้ามานะครับ ดึงต้นเข้ามาล่ำแบบหลวมๆพยายามตั้งต้นให้ตรง นะครับ ห้ามเอาปุ๋ย หรือขี้วัวหรือปุ๋ยคอกอย่างอื่นรองก้นหลุมเลยนะครับเพราะเขาจะไม่ได้กินเลยจะเกิดการหมักหมมของก๊าซขึ้นมาเปล่าๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นก๊าซขึ้นมานะครับพวกใบนี้จะเหลือง รากเป็นเชื้อราแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ลองเลยพวกนี้ถ้าเกิดรากอยู่ข้างล่างนะครับตอนแรกก็ไม่เป็นไรแต่พอสักพักไปรากไปถึงไอ้ตัวที่เราลองนะครับ จะเกิดการเค็มปุ๋ยพอเค็มปุ๋ยทีเนี้ย ต้นจะไม่แข็งแรงแล้วจะเกิดโรคขึ้นแล้ว นะครับพอใบร่วงหมดโรคเข้าทันทีเราจะแก้ยากแล้วการปลูกนี่คือทำให้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ผมจะปุ๋ยผมจะไม่ใส่นะครับผมจะใช้ เป็นธาตุอาหารรอง ใช้เป็นธาตุอาหารรองนิดนึงนะครับใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชานะครับจะเป็นตัวเอ็กตามิกนะครับมีพวกกำมะถันแมงกานิสสังกะสีแมกนีเซียมธาตุเหล็กอะไรครบนะครับผมก็จะใส่ประมาณเท่านี้เองต่อหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็โรยไว้เลย แล้วก็รดน้ำให้เยอะนะครับ ปุ๋ยเราเริ่มใส่เมื่อ20 วัน ผ่านไปปลูกไป20 วันผ่านไปหรือ1 เดือนนะครับแล้วก็ยาพวกยาป้องกันแมลงยาป้องกันเชื้อราหรือว่าปุ๋ยทางใบอะไรแล้วก็เริ่มตั้งแต่7 วันถึง10 วันได้เลย เริ่มใส่ได้เลยจำไว้นะครับใส่ปุ๋ยครั้งละน้อยๆแต่ให้บ่อยนะครับ ครั้งละน้อยๆต่อให้บ่อย มีปัญหาอะไรก็ทักสอบถามเข้ามาทางเพจสีนากพันไม้ได้เลยนะครับผมปลูกแบบนี้ปลูกมาเป็นหลายพันต้นแล้วครับไม่มีทรุดสักต้นเดียวนะครับ แล้วผมไม่ใช้สแลนบังด้วยนะแต่ถ้าเกิดไปปลูกตรงหน้าและตอนหน้าแล้งนะครับผมจะแนะนำให้บังสแลนทางด้านตอนแดดบ่ายนะครับจะไม่บังข้างบน เพราะว่าต้นทุเรียนนะครับเขาชอบน้ำค้างยอดจะเดินดีบังตอนแดดตอนบ่ายนะครับเพราะแดดตอนบ่ายมันจะร้อนนะครับไม่ได้ช่วยสร้างอะไรเลยให้ก็โดนแดดเช้าเราอย่าบังข้างบนนะบังข้างบนมันไม่ดีบังแต่ตอนบ่ายพอ ครับ ก็มีคร่าวๆ อะไรนะ
แป๊บน้ำ
อ๋อน้ำนะครับน้ำก็คือ ทุเรียนใช้ระบบน้ำหยดไม่ได้นะใช้ระบบน้ำหยดไม่ได้น้ำต้องคือสมบูรณ์เต็มที่ลดไปเลยทุกวันวันเปิดสปริงเกอร์2หัวเลยซ้ายขวานะครับ ครั้งวันละ20นาที15-20นาทีแต่นั้นก็ขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศที่ท่านเพราะว่าบางคนมาบอกผมว่าต้นทุเรียนของเขาอะอาทิตย์หนึ่งรดน้ำครั้งเดียวเองทำไมสวยความชื้นใต้ดินเขามีเขาอยู่ข้างเขา ดินเขาอุดมสมบูรณ์ป่าเขามีป่านะแต่ถ้าเกิดปลูกละแวกเนี้ยไม่รดน้ำทุกวันตายผมบอกเลยมันก็แล้วแต่สภาพของอากาศสภาพพื้นที่ของแต่ละคนนะครับอันนี้นั้นก็คือท่านก็ ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนี่ผมวิธีการปลูกคร่าวๆนะครับ ฉีดปุ๋ยฉีดยาหลังจากนี้7 วันได้เลยนะครับแต่ห้ามลงก้นหลุมห้ามลงอะไรถ้าดินท่านไม่ดีนะครับผมจะแนะนำให้ไปซื้อดินเกษตรเลย ถุงละเกือบ20 บาทอะต้นหนึ่งต่อ1ถุงนะครับผสมให้เข้ากันบริเวณดินที่ปลูก แล้วก็ ปลูกได้เลยเพราะว่าดินพวกนั้นไนโตรเจนเขาสูงก็จะช่วยทางการรากนะครับรากเขาจะเดินเร็ว เนี่ยแล้วก็ตัวไมโครฟูวิกเนี่ยจำเป็นเลย แต่บางท่านก็ปลูกธรรมชาติเลยไม่ต้องอะไรเลยก็ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดินเขาด้วย ครับมีเท่านี้เองนะครับ โอเคมีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสีนากพันไม้นาสารครับสวัสดีครับ อ๋อครับใช่2ตัวแรกปลูกป้องกันเชื้อรากับเร่งราก